แม่ชื่อนพมาศสืบญาตินะ ก็เป็นแม่ค้าขายของอยู่บ้าน ตอนนี้อายุ 54 ปีละ ก็มันเป็นมาประมาณสักเมื่อต้นปีเนี่ยเริ่มเป็นตรงข้อขาจะเป็นเยอะ เวลาเดินเดินอยู่เหมือนกับขาจะหักจริงเป็นอย่างนั้นเลยอ่ะคือเดินเดินอยู่ต้องหยุดเดินอ่ะจากที่เราเคยได้เดินเร็วๆเราก็ต้องค่อยๆเดิน ที่เราเคยก้มหยิบของเราอาจจะต้องนั่งหยิบเพราะมันจะปวดขากับปวดตรงเอวตรงหลัง คือเราเหมือนตั้งแต่ตานะพ่อเสียเนี่ยก็คือต้องเป็น คนหลักเลยของบ้าน ทุกอย่างอยู่กับเราคนเดียวเพราะถ้าเราเป็นอะไรไปก่อนตอนนี้ก็คือเขาก็ลำบาก คือไม่อยากให้เขาลำบากกันพูดง่ายๆทุกวันนี้ที่ทำบ้านทำอะไรเนี่ยก็คืออยากให้เขาสบายกัน จริงๆแล้วเป็นคนไม่ชอบกินอาหารเสริม กลัวคือเป็นห่วงไตตัวเองเพราะเห็นคนฟอกไตแล้วมันทรมาน จะอาศัยใช้นวดเอามั่งอะไรเอาบ้างเนี่ยก็เห็นเขาบอกว่า มันดีแล้วก็จังหวะน้องสะใภ้กินไงเขาบอกว่าดีเจ๊หนูหายจริงวันนี้เขามีอาหารเสริมที่ดีเราก็ลองดูมันท้อหรือมันอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองหันมาใช้ชีวิตแบบว่าให้มันมีความสุขอะแล้วก็อย่าไปทุกข์มันมากก็หวังว่าจะหาย
คาดหวังใช่ไหม
คาดหวังว่าจะหาย
เดี๋ยวมารอดู
ตัวกระดูกนี่คือที่ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กไม่เป็นละแต่ก่อนจะลุกทีนึงต้องพลิกซ้ายพลิกขวา ต้องกว่าจะลุกได้เดี๋ยวนี้ก็คือลุกได้เลยไม่มีปัญหา แต่ที่เห็นชัดเลยก็คือเดี๋ยวนี้ไม่ปวดหลังละ
ชัดเลย
ชัดเลยตัวนี้แต่ก่อนนี้ปวดหลังเดี๋ยวปวดเดี๋ยวปวดตอนนี้กลายเป็นลุงที่แกไม่ยอมกินอ่ะแกปวดเองแกขอไปกิน <laughs> อย่างแฟนเขาก็บอกว่าเขาเห็นเราดีขึ้นแล้วเรายกของได้เมื่อก่อนน้ำถังนึงเนี่ยยกลงจากรถเนี่ยต้องเรียกเขามายกเดี๋ยวนี้เขายกเองไม่ไหวเราเป็นคนยกให้ <laughs> มีคนที่ว่าเข้ามาหามาคุย ก็แนะนำเขาบอกว่าเนี่ยตัวเนี้ยกินอยู่ก็อยากให้เขาว่าเปิดใจลองเลยเพราะว่ามันดีจริงคือจากที่เราทุกข์ทรมานเราจะได้หายเราใช้ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้น ต้องขอขอบคุณบริษัทโฮปฟูลที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆมาให้กับคุณแม่ให้ใช้ชีวิตได้มีความสุขขึ้นขอบคุณมากๆค่ะ